สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่ นมตราหมี ยู เอช ที
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้วนี้เริ่มต้นที่สมุทรปราการ เราเคยได้ยินคำว่าสะพานบุญ แต่ที่วัดหัวคูอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ มีสายพานบุญ ทำให้การทำบุญและการถวายสังฆทานสะดวกขึ้นทั้งพระและญาติโยม สายพานบุญก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นสายพานแบบเดียวกับสายพานลำเลียงกระเป๋าเดินทางที่สนามบิน หรือสายพานลำเลียงซูชิในร้านอาหารญี่ปุ่น พระลูกวัดเล่าว่านี่เป็นไอเดียของท่านเจ้าอาวาส ขอให้พระลูกวัดและกรรมการวัดช่วยกันคิด ทำให้ประหยัดแรงงานคนลงได้เยอะ จากที่ต้องใช้คน เจ็ดแปด คนในการลำเลียงถังสังฆทาน พอมีสายพานบุญ ใช้เจ้าที่แค่ สองสาม คนก็พอแล้ว
เสาร์อาทิตย์เทศกาล วัดขัตฤกษ์คนแน่นไปหมดแถวเนี้ยเต็มไปหมด มันจะยกจะอะไรโครมครามโครมครามไม่สะดวกเอาของ ญาติโยมนี่แหละช่วยกันคิดเราจะทำอินท่าไหนจะคนมันน้อยก็ ทุ่นแรงคนไปคล่องดีคนสองคนก็ทำได้
โยมนิพาพรมาทำบุญที่วัด บอกว่าเป็นความคิดที่ดีมาก
แปลกดีแต่ว่า พอช่วงที่วันทำบุญที่คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูสะดวกสบายต่อพระสงฆ์มากเพราะว่าเวลาคนขึ้นต่ออย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบไม่ต้องมีจำนวนคนมากๆมาช่วยกันลากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมของการทำบุญครับ นอกลู่ต่อมาไปราชบุรี ริมถนนเพชรเกษมสายเก่า ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เหมือนว่ามีเต็นท์ขายของริมทาง ดูเผินๆ เป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสอง มีชุดสุภาพสตรีแขวนอยู่เต็มไปหมด แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ไม่ใช่ร้านขายเสื้อผ้ามือสอง แต่เป็นศาลเจ้าแม่น้อมและเจ้าแม่เนียง ซึ่งอยู่ติดกัน ส่วนชุดเสื้อผ้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นชุดไทยที่แขวนอยู่ มีเป็นร้อยๆชุด เป็นของแก้บนทั้งนั้น ชาวบ้านเชื่อกันว่าศาลแม่น้อมแม่เนียงมีความศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรมักจะได้เสมอ โดยเฉพาะคนที่ต้องเกณฑ์ทหาร มักจะมาขอให้จับได้ใบดำ พอได้อย่างที่ขอ ก็จะนำชุดไทยมาแก้บน เพราะสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่น้อมแม่เนียงเคยเป็นสาวรำวงมาก่อนอย่างวันนี้คุณสุชาครีโทจันทร์เอาชุดไทยมาแก้บน เพราะบนว่าขอให้ได้ใบดำ แล้วก็ได้ใบดำสมใจ
แผงข้างละชุดก่อน
คุณสุชาครีบอกว่าที่อยากได้ใบดำเพราะตั้งใจจะบวชให้พ่อแม่
ว่าผมต้องการที่จะบวชสิ้นเดือนเมษาครับ ปรากฏว่า ไม่ได้ไปทำเรื่องผ่อนผันอะไรไว้อย่างเงี้ยครับก็เลย <laughs> ต้องมาขอศาลแม่เนียงแม่น้องครับผม ปรากฏว่าก็ได้ใบดำครับผม ถ้าเกิดได้ใบแดงก็พร้อมครับผมพร้อม รับใช้ชาติครับผม ถ้าเกิดได้ใบแดงก็พร้อมครับผมพร้อม รับใช้ชาติครับผม
บอกซะด้วยว่าถ้าได้ใบแดงก็พร้อมจะเป็นทหารแมนมาก นอกลู่ต่อมาไปฉะเชิงเทรา ช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบ่อยๆในหลายพื้นที่ ก่อนออกจากบ้านไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปทำมาค้าขายควรเช็คควรตรวจสอบข่าวพยากรณ์อากาศทุกวัน อย่างเมื่อที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนที่อำเภอเมืองและอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ทั้งลมทั้งฝนพัดกระหน่ำนานกว่าหนึ่งชั่วโมง มีลูกเห็บตกลงมาด้วยบริเวณตลาดนัดคลองเจ้า ริมถนนสุวินทวงศ์โดนค่อนข้างหนัก แผงขายของกว่าสองร้อยแผงต้านแรงลมไม่ไหวโครงเหล็กพังถล่มลงมา พ่อค้าแม่ค้าวิ่งหนีออกจากเต็นท์แทบไม่ทัน คุณป้าศรีภูลสวัสดิ์แม่ค้าขายไส้กรอกย่าง เล่านาทีระทึกใจบอกว่าเกิดมาหกสิบห้าปี ไม่เคยเจอลมพายุพัดแรงขนาดนี้
แต่แต่ป้ามุดไปเลยพอเต็นท์มา
อ่า
ไม่นึกว่าเต็นท์ใหญ่จะลงถึงขนาดนั้นนะยังขนไม่ได้เลยป้ามุดไปอยู่ใต้โต๊ะเลยของมันปลิวไปไหนเราไม่ห่วงแล้วห่วงแต่ชีวิตเราเพราะป้ามีมีดอันนึงป้าก็สักลงดิน
อ๋อ อ๋อ
เออนึกถึงพ่อถึงแม่
เคยรับบาดเจ็บตรงไหนไหมฮะ
ไม่ได้บาดเจ็บลูกแต่ป้ากลัว
เคยเจอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เคยจับปีนี้อ่ะหนักมากเลย
อืม
ฟังชื่อว่าลม ดูไม่น่ากลัวนะครับแต่พอเป็นพายุอันตรายมาก นอกลู่ส่งท้ายไปชัยภูมิ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นวันเปิดงานประเพณีบุญเดือนหกของชาวจังหวัดชัยภูมิ งานจัดเก้าวันเก้าคืน คุณโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น คนร่วมกันรำถวายที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ผู้ว่าราชการจังหวัดคนแรกของจังหวัดชัยภูมิ การรำถวายเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาใช้เวลารำสามสิบนาที งานนี้เกิดปรากฏการณ์เหมือนทุกปีที่ผ่านมา คือมีฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งๆที่เป็นหน้าแล้ง แต่บรรดานางรำกว่า หนึ่งหมื่น คนไม่มีใครแสดงท่าทีกลัวฝน ยังร่ายรำอย่างงดงามเหมือนไม่ได้รำอยู่กลางสายฝน ก่อนรำทุกคนถอดรองเท้าวางไว้ข้างถนน พอฝนตกหนัก น้ำหอบรองเท้าทำท่าว่าจะไปลงท่อระบายน้ำ ชาวบ้านต้องช่วยกันหยิบหนีน้ำ หลังรำถวายเสร็จ ฝนก็หยุดตกราวปาฏิหาริย์ เป็นการรำถวายที่ทุกคนไม่ลืมครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่